เรียกว่าเป็นกระแสสังคมนะคะ ที่ต่างออกมาเคลื่อนไหวแล้วก็ทวงความยุติธรรมให้กับการเสียชีวิตของนักแสดงสาวชื่อดังแตงโมนิดานะคะ เช่นเดียวกับวงการบันเทิงไทยของเรา ที่ช่วยกันออกมาค้นหาความจริงรวมถึงอดีตคนรักอย่างแต๊งค์พงศกร ที่ค่ำคืนที่ผ่านมาเจ้าตัวเคลื่อนไหวถึงคุณแม่แตงโมบอกโมโหมากกับสิ่งที่คุณแม่ให้สัมภาษณ์พาดพิงถึงพ่อโส ซึ่งคือคุณพ่อของแตงโม นอกจากนี้นะคะ แต๊งค์พงศกรยังเผยผ่านรายการทุบโต๊ะข่าวว่ามีมีดส่งมาถึงที่บ้านสงสัยว่านี่คือการข่มขู่หรือไม่ ซึ่งแต๊งบอกว่าตัวผมเองไม่กลัวตั้งแต่วันแรกๆแล้วที่ออกมาพูดเรื่องนี้โยงไปถึงประเด็นการทำงานของตำรวจ มีการพูดโจมตีทางฝั่งคุณปอและโรเบิร์ต ผมก็พูดท้าทายว่าเป็นคนมีอิทธิพลมาจากไหนไม่กี่วันหลังจากนั้นมีคนส่งมีดมาให้ผมที่บ้านเป็นมีดยาวๆ พูดตรงๆเล่นกับหมาหมาเลียปากหมากัดเราคงไม่ลงไปกัดกับหมา ปล่อยให้เขาข่มขู่ไปบ้านผมไม่กลัวด้านภรรยาใส่ลุยด้วยกัน คือทุกคนพร้อมสู้เพื่อให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว